ข่าวด่วนของคนที่ใช้กัญชา เพิ่งมีรายงานจาก CNN วารสาร American Heart Association ของอเมริกานะกัญชาเพิ่มการเป็นสโตรก 42% โรคหัวใจเพิ่มขึ้น 25% ศึกษาในประชากร 430,000 คน สูบกัญชาแล้วจะสบาย จะได้นั่งกินนอนกิน ไปไหนก็มีคนเข็นรถเข็นให้ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้กัญชาอยู่ ผมไม่ได้ห้ามใช้ในกรณีที่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ใช้ตอนจำเป็นจริงๆ เท่านั้น ไม่ฉะนั้นคุณอาจจะเป็นอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก เป็นโรคหัวใจวายตายจากการสูบกัญชา เป็นโรคหัวใจวายตายน่าจะดีกว่า ปัญหาน่าจะน้อยกว่า ถ้าเป็นสโตรกแล้วทุกข์ทรมานทางญาติ ทางครอบครัว ทั้งตัวเอง เมื่อคืนเชียงใหม่ทำฝนเทียม เช้านี้เลยออกมาวิ่งได้ อากาศสดชื่นแจ่มใส ขอบคุณข้อมูลงานวิจัยจากอาจารย์หมอวรพันธ์เชียงใหม่รามครับ เป็นคนที่สอนผมให้ตีกอล์ฟและสอบโปรได้ภายใน 1 ปีกว่า สุดท้ายแล้วหันมาออกกำลังกาย เป็นยาวิเศษเพียงเม็ดเดียวที่กินทุกวันแล้วคุณจะสุขภาพดี ไม่ติดเตียงก่อนตาย สวัสดีครับ